สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของหวานกันค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูบัวลอยไส้ไข่แดงเค็มลาวาค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะชอบตัวบัวลอยไข่แดงลาวาเนี่ยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนในการทำตัวลาวาเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากเกินไปวันนี้เราก็เลยไปเจอ วิธีการที่จะลัดขั้นตอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก ยุ่งยากสุดเนี่ยก็คือแค่ขั้นตอนแป้งเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำยังไงให้เป็นวิธีลัดได้นะคะ วัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องประกอบไปด้วยไข่แดงเค็มลาวาแบบดิบแบบนี้ค่ะ คือเราไปเดินห้างแล้วก็เจอนะคะ แล้วก็เลยลองซื้อมาคิดว่าถ้านำมาทำตัว บัวลอยของเราเนี่ยทำเป็นไส้เนี่ยน่าจะ work นะคะ แป้งข้าวเหนียว 120 กรัมค่ะ แป้งมัน 10 กรัม นมสดรสจืดนะคะ ประมาณ 90-100 มิลลิลิตร ซึ่งเราสามารถปรับเพิ่มรสได้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าปรับเพิ่มรสยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแป้งกับไส้ค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากนำตัวไข่แดงเค็มดิบเนี่ยมาเทลงในพิมพ์นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานำไปแช่แข็งแล้วนำออกมาใช้เนี่ยมันจะได้ใช้ได้ง่ายๆค่ะ ก็เทลงไปในพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ ใครไม่มีเนี่ยก็จะมัดใส่ถุงพลาสติกหรือว่าพลาสติกแรปก็ได้นะคะ แล้วก็หมุนๆให้เขาเป็นลูกเป็นก้อนกลมๆนะคะ เวลาที่เรานำออกมาใช้เนี่ยมันจะได้ใช้ได้สะดวกค่ะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอปาดส่วนเกินให้มันลงหลุมต่อๆไปก่อนนะคะ พอไปเดินห้างแล้วเจอเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะสามารถใช้ได้จริงๆสูตรนี้เนี่ยยังไม่เคยลองทำเลยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะคะ ปาดๆเกลี่ยๆเรียบร้อยแล้วเราก็นำตัวไข่แดงเค็มดิบเนี่ยไปแช่ช่องฟรีซเลยค่ะ ใช้เวลาแช่ก็คือค่อนข้างนานนะคะ จนกว่าตัวไข่แดงเค็มของเราเนี่ยมันจะเซตตัวเป็นก้อนแข็งๆค่ะ ซึ่งพอเขาเช็ดตัวดีแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาทำตัวแป้งนะคะ การทำแป้งก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เทแป้งทั้ง2ชนิดผสมรวมกันแบบนี้นะคะ และจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเทนมสดค่ะ ใส่ลงไป นมเนี่ยค่อยๆเทนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าแป้งมันแฉะเกินไปเราก็สามารถเติมแป้งข้าวเหนียวเพิ่มได้ หรือว่าถ้าแป้งมันร่วนเกินไปเราก็สามารถใส่นมเพิ่มได้นะคะ ขั้นตอนของการทำแป้งเนี่ยไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะ นวดๆไปเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราใช้ นมเนี่ยประมาณ 90-100 มิลลิลิตรนะคะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนวดๆจนพอรู้สึกว่าแป้งได้ที่แล้วเป็นดินน้ำมันเนี่ย เวลานวดแล้วแป้งไม่แตกออกจากกันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลย เมื่อเขาผสมเข้ากันดี อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นไส้ไข่แดงเค็มลาวาที่เรานำออกมาจากตู้เย็นนะคะนำออกมาจากช่องฟรีซเขาก็ค่อนข้างเซตตัวขึ้นค่ะ แต่อันนี้เนี่ยพูดจริงๆก็ถือว่ามันยังไม่ได้เซตตัวดีขนาดนั้นนะคะ ถ้าหากว่าแช่ไว้นานกว่านี้มันน่าจะสามารถแข็งกว่านี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้สามารถนำไปปั้นได้นะคะ เราก็เตรียมนำเขาไปปั้นกันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะนำแป้งบัวลอยของเราเนี่ยมาแผ่ออกนะคะ มาแผ่ให้กะว่าชอบแป้งบางก็แผ่บางๆนะคะ ถ้าชอบแป้งหนาก็แผ่ให้เขาหนาได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้แล้วแต่เราเลยเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบแป้งแบบหนาๆนะคะ แล้วก็เตรียมนำเขาไปห่อกับตัวไส้ของไข่เค็มลาวาเลยค่ะ วันนี้เนี่ยสารภาพตรงๆเลยนะคะว่าอากาศค่อนข้างร้อนแล้วเราก็วางไส้เอาไว้ในอุณหภูมิห้องซึ่งเราลืมค่ะเพื่อนๆเป็นความสะเพร่าของเราเอง พอเราวางทิ้งเอาไว้เนี่ยเขาก็คืนตัวเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราห่อค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ เอาเขาออกมาจากตู้เย็นเนี่ยถ้ายังไม่ใช้ก็รีบๆเอากลับเข้าไปแช่ฟรีซดังเดิมนะคะ เขาจะได้ไม่คืนตัวไม่คลายตัวแบบนี้นะคะ พอเขาเป็นน้ำเนี่ยมันห่อยากมากๆเลยห่อไปเดี๋ยวแตก บางลูกก็แตก บางลูกก็เละไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังค่ะ ถ้าเราห่อตอนเขาแข็งเนี่ยเราอยากได้แป้งบางแค่ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเขายังมีความแข็งตัวอยู่ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าระวังค่ะเพื่อนๆ ก็พอเราห่อไส้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราทำได้ทั้งหมด 6 ลูกค่ะ เพราะว่าขั้นตอนของการห่อเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าหงุดหงิดค่ะ เนื่องจากว่าไส้ของเรามันเหลวอย่างที่บอกนะคะ เราก็เลยทำแค่ 6 ลูกพอค่ะ แล้วก็เตรียมมาตั้งหม้อต้มน้ำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลวกตัวแป้งบัวลอยของเรากันค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเริ่มร้อนๆเดือดๆแบบนี้นะคะ เราก็ใส่แป้งบัวลอยลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าบัวลอยของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ ซึ่งแป้งของเขาก็จะนุ่มแล้วก็จะดูใสขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็ไฟที่เราใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นไฟปานกลางค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบบัวลอยไส้ไข่เค็มลาวามากเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะต้องมานั่งทำไส้ไข่แดงเค็มลาวาเองเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลา เพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ ในระหว่างที่ต้มบัวลอยอยู่เนี่ยก็แนะนำให้คอยหมั่นคนเขานิดนึงนะคะ เผื่อว่าเขาจะนอนก้นแล้วก็จะติดกระทะแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราเนี่ยก็สุกดีทุกลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็นำตัวแป้งบัวลอยของเราเนี่ยไปใส่จานพักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวนมที่จะใช้รับประทานกับบัวลอยนะคะ ในสูตรเนี่ยก็จะมี นมสดค่ะ เราใช้เป็นนมสดรสจืด 200 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ 2 ช้อนโต๊ะเนี่ยกำลังดีแล้วไม่หวานเกินไปนะคะ ใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือในวันนี้เนี่ยเราก็ใช้ประมาณ 1/4 ช้อนชาค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ตัดความหวานนิดนึงค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดี น้ำตาลละลายดี นมเริ่มเดือดน้อยๆเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ถือว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ปิดไฟแล้วก็นำเจ้านมเนี่ยไปราดบนบัวลอยไส้ไข่เค็มลาวาของเราได้เลยนะคะ ราดลงไปให้ท่วมๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราราดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างคล้ายกับบัวลอยที่เรารับประทานตามร้านที่เขาขายบัวลอยไส้ไข่เค็มลาวานะคะ แต่ว่าตัวไส้เนี่ยอาจจะมีความหวานกว่านะคะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถควบคุมความหวานจากตัวลาวาดิบได้นะคะ ก็เลยค่อนข้างหวานไปนิดนึง แต่สำหรับใครที่ชอบรับประทานของหวานเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ได้หวานเกินไปอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบหวานแบบเลี่ยนๆ ก็เลยจะ รู้สึกว่ามันอาจจะเกินไปหน่อยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากรับประทานใครว่างที่จะทำก็ลองทำดูค่ะ สูตรนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียเวลาในการทำไส้นานเกินไปค่ะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ